เรียบร้อยค่ะ <laughs> อันนี้อย่างเป็ด เป็ดกับขาหมู <laughs> สี่ร้อยยี่สิบ มา อันนี้เป็ดแม่ กลับบ้านค่ะ ขาหมูกลับบ้าน อร่อย ขาหมูอร่อย หกสิบบาท ร้านอย่างก็จ้าง ร้านอย่างก็ ฮะ จรูน ยายจรูน
ยายลุน
ยายรูน
ยายนะ
ฮะ
เนี่ยยายลุน
เออยายรูน
ยายลุน
เออยายรูน ครัวยายรูน
ปากทางดอย ดอยแม่สลอง
ปากทางดอยแม่สลอง ครัวยายรูน
อร่อย เนี่ยยายลุนอยู่นี่ไงยายลุน
ตัวสุดท้ายน่ะยอหญิง
ร้านชื่อร้านอะไรเนี่ยยายลุนยายลุนอยู่ที่นี่ หลานยายลุนแล้ว
อ๋อ หลานยายรูน
อย่าเปลี่ยนนะ
<laughs>
อย่าเปลี่ยนนะให้เขาแซวอย่างเงี้ย
ยายยังสาว <laughs>
เดี๋ยวนี้